สวัสดีครับ มีใครเข้ามาอย่างยังไม่มี ผมไม่ได้บอกใครก่อน
เอามานี่เลยก็ได้ผมไลฟ์กันเองก็ได้ จะได้รู้มุม ความหล่อของเรา
ได้
อ่ะเอาหน้าผากไปดู
รอสุดแล้ว
หล่อสุดแล้ว
จับเวลา
ยับเยิน
ยับเยินนี่ When you love someone
ใครวะเนี่ย
มายัง
เฮ้ยใครนั่งข้างกู <laughs> ฮสวัสดีสวัสดีครับโอ้ยเพิร์ด หน้าเละไปหน่อยวะ你好你好
นี่ฮะ
你好好不好啊
ไอ้
很困啦
ฟันเหลือมา
<laughs> โห5 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่งคนเชื่อแล้วนะไอ้เหี้ย
เออ
มี
เหรอ ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
น่ารัก
วันนี้เรามาทำอะไรเพิร์ด
มา ชมวิวฮะ
ใช่นั่งเล่นให้ยุงหาม
นี่พี่บาสถนัดภาษานี้หรือภาษาอังกฤษ
โอ้ yeah thank you
Love you
<laughs> love you I love you miss you เพิร์ดปกติบ้างยังลูกเรื่องนี้เป็นไงเพิร์ด
สวัสดี ปกติ เละพี่คำเดียว
เละเละ
เพิ่งต่อยหางเรื่อง
อันนี้คือผมก็ไม่ได้ปกตินะครับแต่ว่า ผมอยากปกติ อยากเห็นสองคน อยากเห็นทั้งสองเต็มจัง
เต็ม
เต็มเลยเนี่ยดูหน้าก่อน
อือหือ
When you love
อ่อยอ่อยอ่อย
อ่อยอ่อย ใครอ่อย ไปเรื่อยอะ ไปเรื่อยแล้วเพิร์ด 你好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 ดิ
你好对不对
<laughs>
อาหาร อะไรอ๋อไม่ใช่ผมอ่านเป็นอาหารได้ไงวะ
ไหนวะ เสพหรือเปล่า เสพหรือเปล่า
เสียรู้ปะ
เสพความสุขครับ อยากเห็นหน้าเต็มๆครับ
กลัวจะนอนไม่หลับกันนะฮะ
กลัวนอนไม่หลับนะฮะ เอาเป็นว่าเรามา
ฝากหนังไง
ฝากหนังนะครับอย่าลืมไปติดตามนะครับ หนังเรื่อง
บอกโลกให้รู้ว่า
กูรักมึงครับผม
นะฮะ
นะฮะวันที่ 6
6
มี
เมษาครับผม
เมษายนนี้นะครับผม
อยากให้แนะนำ character หน่อยครับว่าแบบรับบทเป็นอะไรบ้าง
ทุกคนนะครับอยากให้ทุกคนแนะนำ character นะครับว่า
ไม่ใช่ให้
อ๋อ
อ๋อ
เรา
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 แนะนำ character
ของผมเป็นเข่งนะครับผม Happy Birthday ย้อนหลังนะครับผม
ผมเป็นพาร์ทครับ
ผมเบิร์ดครับพามพาม ตลกนะมึงอ่ะ
ผมเป็นบ้งฮะบ้งก็มี
พี่ยศ
character ที่ผมผางหน่อยผมผาง ยับเยินฮะ
ใช่ จริงๆ
เราคิดยังไงที่
character ไม่ตายตัวครับเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้าย
ใช่ไม่รู้เลย
เราคิดยังไงที่แม่เรียกว่าขนมเข่งบ้างครับอยากรู้ครับ เรียกขนมเข่งเรียกว่าแบบว่าเข่งว่าขนมเข่งอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้
อะไรครับ
ความรู้สึก ที่ได้ยิน
เดี๋ยวกันนะ พี่บาสกับพี่เพิร์ดต้องแนะนำ skincare แล้ว เซรั่มของแม่ผมนะครับ อย่าลืมไปซื้อนะครับผมใช้แล้วหน้าใสนะครับ เพิร์ด
อันนี้จริงไหม
ใช่ของเพิร์ดขายของเพิร์ดเร็ว
ของผมก็มีคอลลาเจนฮะ
คอลลาเจนกินแล้วแบบผิวดี
ของแม่ผมกิน ดีดีใส่เลย
เต่งตึง
เสียวเลยไม่กล้าพูด
โอเคครับเอาเป็นว่า <laughs> อย่าลืมไปซื้ออุดหนุนเรานะครับทั้งคู่
ครับผมเมซองแลบฮะ
ขายเสื้อขายเสื้อ
แล้วก็
เอ้ยเสื้อ
เอ้ย spoil ไหม spoil ไหม spoil ไหม
ได้
พี่บาสอย่างปั่น เลนลูกครับผม
ปันเลนคืออะไร
ปั่นเลนปั่นเลยไงปั่นเลย
ปันเลน
เอาเป็นว่า เราขายของเสร็จเราก็ขายหนังแล้วกัน
ได้
ถึงเวลาขายของแล้ว
เวลาของเรา
เราก็มีเสื้อนะครับผม
ชื่อแบรนด์อะไรฮะ
ของ Game Room Addict นะครับผม
ของผมไนท์เพอร์ครับผม
ใช่
ก็
แล้วก็
อนาคตนะฮะ
<coughs> อาจจะมีแบบ เอ๊ะ spoil ดีไหมอาจจะแบบ อาจจะทำร่วมกันนะฮะ สักคอลเลกชันหนึ่งนะ
ประมาณนั้นพี่
เอาแบบเท่ๆ
สุดปังอะบอกเลย
จัดไปใครใส่เห็นแล้วต้องหันเหลียวนะครับผม เพราะว่าเสื้อมีแค่คอนะฮะไม่มีแขน <laughs> แล้วไม่มีข้างล่างเลยมันมีอยู่แค่นั้น
ประหยัดต้นทุน
ประหยัดต้นทุนนะครับผมตัวละ 1,500 นะครับ มีแค่คอเสื้อ เนี่ยกลมๆอย่างนี้
ต้นทุนตัวละ20ขาย 1,500
ใช่ เอาว่าเราติดตามนะครับ รอซื้อเลยนะครับ ซื้อเสื้อซื้อ เซรั่มแล้วคอลลาเจนด้วยนะครับผม
ครบเลย
ครบเลยคือเราต้องมีทุกอย่าง
เอาให้มาฝากหนัง
ฮะเขาให้มาฝากหนังเราฝากของก่อน ไม่เราคนเราทำมาหากินอ่ะ
อืม
เราต้องฝากของ หนังอ่ะทุกคนอ่ะรอดูอยู่แล้วเพราะว่า
นั่นนะ รู้อยู่
หน้ามึงแตกขนาดนี้
ใครวะ
นินทาทุกคนหน่อย
แม่งงง ใครวะ
อยากเสียเงินแล้วนะครับผม
ไอ้นี่บอกว่าให้นินทา พุ่งกับ
แอดมินอ่ะ
ระยะเผาขน
พุ่มกับกำลังจับโปเกมอนอ๋อไม่ใช่
ดู TikTok อยู่
กำลัง เล่นโซเชียลอยู่นะฮะตอนนี้กำลังเซตนะครับผม เซตฉากเพิร์ด กินไม่หยุดเลยเพิร์ด อยากมีแขนเพิ่ม อยากมีแขนต้องเพิ่มเงิน
เออ
ดีนะ
ถือว่าเป็นความคิดที่ดี
แบบสมมติว่าเสื้อแขนแบบไม่มีแขน
ใช่ 1,500นี่ถือว่าเป็นจุดสตาร์ท
1,500
ใช่อยากเพิ่มคออยากเพิ่ม
เฮ้ย 1,500มีแค่คอแบบ <laughs> สวมปุ๊บเสร็จเลย <laughs> ไม่ต้องสวมแขนแล้วเหมือนแบบเป็นสร้อยคอแต่ว่าเป็นผ้า
บวก option อีก 5,000 บาท
แล้วก็ถ้าสมมติว่าอยากมีแบบ ตัว อยากมีตัวเพิ่มอีก 1,500
ไม่มีใครเบรกใครเลย
3,000 แล้วก็อันนี้ยังไม่มีแขนนะ <laughs> แขนข้างละ500ประมาณตัวละ 4,000 นะครับทุกคน คิวสุดท้ายแล้วใช่หรือเปล่าครับก็ถ้าวันนี้ทันก็น่าจะเป็นคิวสุดท้ายครับผม พวกเราก็ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ดูไวๆแล้ว
ใช่พวกเราตั้งใจทำกันมากฮะ
ใช่
ทำหนัง
รอเสื้อเพิร์ดอยู่ รอจนเงินเก็บจะหมดแล้วอ๋อคือเก็บเงินแล้วเอาไปใช้ก่อน
อืม อืม
ได้แหละอยากทำย่อมทำได้เกียมขายบ้านขายรถเพื่อเสื้อหนึ่งตัวโอ้โห
อันนี้
สุดยอดจริงๆ
ฝากเรื่องนี้ใส่ในโรงภาพยนตร์
ใช่ในลงเล่น
อ๋อ
เรื่องนี้ฉายในภาพยนตร์ลงนะครับผม
ลงภาพยนตร์
ตัวอย่างออกวันไหนนะฮะ
teaser ฮะ
รอติดตามในเพจเนี่ยนะครับ
เราติดตาม เร็วๆนี้ฮะ
The Tell the World
เพลง
I love you
ขายเพลงขายเพลงขายเพลงของแต่ละคน
ขายเพลงของแต่ละคน ขายเพลง
ระหว่างเรา
สุดท้ายระหว่างเรา
ใช่ สุดท้ายระหว่างเรา
นี่
เพลงแก่นะ
เพิร์ดขายเพลงกันเพิร์ด
ของผมเหตุผลที่ฉันไม่กลับมาโอ้โหมันเท่มาก
เฮ้ย
ขอท่อนฮุกสักหน่อยไหม
นี่คือเหตุผลที่ฉันไม่กล้าขึ้นกลับมา
เพลงเขา
เอาเหรอ
เพราะว่าชีวิตเธอดีแล้วนี่ ไปฟังกันได้ฮะ
อยากฟังเพลงปลากรอบพี่บาสนะฮะอ๋อ
มีเวอร์ชันจีนด้วย
มีเวอร์ชันจีนด้วย ชื่อว่า ฉี
ก็คือเป็นร้องคู่กัน
ฉีชงเฉียวนะครับผม <laughs> ตอนนี้ยังไม่คิดชื่อเพลง
ชื่อว่าชีชวน
เป็นภาษา
ชีชวน
ชอบเพลงเพิร์ดมากจริงเพลงเพิร์ดเพราะมากเลยนะ
เพลงพี่บาสก็เพราะอยาก spoil ไว้ก่อน
อยาก spoil ไปก่อน <laughs> ฟังแล้วใช่ไหม
ฟังนะ
อ๋อฟังแล้ว
ในฝัน
เหตุผลรู้ชีวิตเธอดีแล้วนี่กินไม่หยุดเลย <laughs> ชีวิตดีจริงนะฮะ ทำหมวกไม่ลูกเดี๋ยวรอดูนะว่าคอลเลกชันเราจะออกอะไรมาบ้างนะครับยังไงก็อยากให้รอติดตามนะครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการทำงาน ของ ทางแบรนด์นี่พูดให้ดูสูงไว้ก่อน
อะไร กำลังประมวลผลอยู่
ตอนนี้กำลังโอ้ยใคร
เขาอยากให้ร้องแข่ง
มันดูไม่เบี้ยวเลยคำนี้ เขาก็ตีกันยับเลย
เขาตีกันอยู่เราก็นั่งรอไปอ่ะเพิร์ดมีอะไรจะฝากถึงแฟนๆมั่ง
ครับผมก็ฝากภาพยนตร์ด้วยนะฮะเรื่องนี้เล่นกับพี่บาสครับก็เป็นเรื่องแรกที่ได้เล่นหนังเรื่องนี้กับพี่บาสด้วย
ใช่ ใช
จริงต้องขอบคุณพี่บาสมากๆฮะที่ชวน
่ ใช่
มาหาโอกาสดีๆฮะ
ครับแต่ไม่หยุดกินนะฮะ โอเคเอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็เป็นหนังเรื่องแรกนะครับที่เล่นกับน้องเพิร์ดนะครับ <laughs> แล้วก็ขอบคุณน้องเพิร์ดมากที่มาตามคำชวนนะ
งั้น
เดี๋ยวกูไปทำท่ออย่างงี้
ลองได้เลยนะ
นอนได้แผลอีกแล้วนอนโดนซ้อม
600ตัว
เอา
เพิร์ดนั่งรถบัสเป็นไงบ้าง
แค่ครบ สุดนะฮะโคตรหล่อบอกเลยคำเดียว
เดี๋ยวน้องเพิร์ดจะ ถอยตามมานะฮะ
เอายัง
ตอนนี้ดูคันไม้คันมือนะฮะ เหมือนบัตรอยากจะลูด
หล่อมาก
น่าจะลงไป
โอเคนะฮะทุกคนยังไงอย่าลืมไปดูหนังนะครับ Tell the World I Love You นะครับ
บอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงฮะ
ฝาก แฟนๆ Internationality นะครับผม แฟนๆ International ด้วยนะครับผม เพิร์ spoil อะไรเนี่ย
Seven Project นะฮะ Seven Project จะเป็น
พูดได้ไหมนะ ได้ได้ได้ ถ่ายได้ถ่ายได้
Seven Project จะเป็นซีรีส์รวมฮะต้องไปรอติดตาม
เฮ้ย สนุกแน่
มันสุด
โอเคครับเอาว่าก่อนจะไปให้เห็นหน้าหน่อย บ๊ายบาย
ๆยับเยินจัดเลย <laughs> ยับเยินนะมองนี่
บ๊ายบายครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเตรียมตัวถ่ายกันแล้วนะครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขกับ บอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงนะครับบ๊ายบาย
ฝากด้วยนะครับ
บ๊ายบายไม่อยากให้เห็นน้องเยอะนะครับผมน้องหน้าบิ่นหมดแล้วบ๊ายบายนะครับผม
บิน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห พัดไม่หยุดนะฮะคุณยศ น้องขอบตาไม่ไหวแล้วอ๋อ วันนี้นัด ถึงกอง 5:30 นะครับคาดว่า
เสร็จตี 5
น่าจะ แทบจะน็อกรอบได้ ผมบอกเลยแต่ว่าเราก็สู้นะครับผม
เกินเบอร์ใหญ่มากเบอร์ใหญ่มากเยอะ
จะไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบายฮะเจอกัน
บ๊ายบายครับ อ่ะเสือ2 อันกินให้หมดเถอะไป